วันเด็กปีนี้จะไปไหนดี ต้องมาที่นี่เลยครับ สนามกีฬาอบจปัตตานี และที่สำคัญห้ามพลาดเด็ดขาด แวะมาที่จุดเช็คอินสุดเก๋ กับบูธสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี หรือสกรปัตตานีของเรานั่นเองครับ สังเกตง่ายๆ มองหารถโมบายเคลื่อนที่คันใหญ่ ๆ เดินเข้ามาเลยครับ ปีนี้พี่ๆสกรจัดเต็ม น้องๆ จะได้พบกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่ไม่น่าเบื่อ มีเกมสนุกๆ ให้เล่นชิงรางวัลกันแบบไม่อั้น ใครเก่ง ใครเฮง รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย เหนื่อยๆ ร้อนๆ ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีไอศครีมแจกให้น้องๆ ทานฟรี ให้ชื่นใจกันไปเลย ส่วนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่พาน้องๆ มา ไม่ต้องยืนเหงานะครับ ทางเรามีหนังสือดีๆ น่าสนใจ แจกฟรีให้ท่านเลือกนำกลับไปอ่านต่อที่บ้านได้ด้วย ย้ำอีกครั้ง วันเสาร์ที่ 10 มกราคมนี้ เจอกันที่บูธสกรปัตตานี ณ สนามกีฬาอบจปัตตานี มากันเยอะๆ นะครับ
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.